ถ้าจะให้อาจารย์น้องไนซ์พูดคำว่าอาเนยชสมาธิอาจจะยากเกินไป
ค่ะ ค่ะ
พระพุทธองค์ทรงใช้คำว่าการเข้าอาเนยชสมาธิ
ค่ะ
โอ้โห ท่านผู้ชมค่ะบอกได้เลยว่าแรงไม่มีแผ่วค่ะ หลังจากที่แอดมินเพจนิรมิตเทวาจุตินะคะได้มีการออกมาไลฟ์สดแถลงนั่งอ่านคำชี้แจงเผยถึงความจริงเรื่องการเชื่อมจิตได้กล่าวว่ามีบัญญัติในพระไตรปิฎกนะคะจนทำเอาทางด้านของคุณแพรรี่ไพรวัลย์ออกมาฟาดเหน็บรัวๆค่ะว่าจะเคลมพระไตรปิฎกทั้งทีนะคะแต่ยังอ่านคำบาลีผิดๆถูกๆเหมือนเด็กอนุบาลนะคะฝึกอ่านกอไก่ขอไข่ดูมีความพยายามกระทั่งชาวเน็ตค่ะได้แห่นำเอาคำแถลงการของสองแอดมินสาวเนี่ยที่เรียกกันในกลุ่มเชื่อมจิตนะคะว่านารีสวรรค์ไปถกกันสนั่นค่ะโดยเพจนิรมิตเทวาจุติท่านผู้ชมเล่นใหญ่นะคะไลฟ์สดอ่านแถลงการนารีสวรรค์เผยความจริงเชื่อมจิตมีบัญญัติในพระไตรปิฎกโดยมีแอดมินหญิงสองรายค่ะเป็นผู้อ่านแถลงการซึ่งมีใจความว่าตามที่สื่อสารมวลชนและสื่อสารสนเทศประเภทใดได้เผยแพร่ภาพถ่ายของอาจารย์น้องไนซ์และนำเสนอเนื้อหากล่าวหาอาจารย์น้องไนซ์ว่าอ้างตนความอันเป็นเท็จกล่าวหาว่าพระสงฆ์ที่อยู่ในผ้าเหลืองหรือครองสมณเพศก้มกราบอาจารย์น้องไนซ์จนเป็นเหตุให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์ต่ออาจารย์น้องไนซ์และครอบครัวและทีมงานนิรมิตเทวาจุติและผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องจนถูกสังคมเข้าใจผิดถูกด่าทอต่างๆนานาผ่านสื่อสารมวลชนในช่องต่างๆสาเหตุมาจากการนำเสนอข่าวอันเป็นเท็จของสื่อสารมวลชนที่ได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการสื่อด้วยเหตุนี้กลุ่มนิรมิตเทวาจุติจึงมีแนวทางที่จะดำเนินการทางกฎหมายและระเบียบทางด้านการปกครองดังต่อไปนี้ หนึ่ง ยื่นเรื่องราวร้องเรียนผ่านนายกรัฐมนตรีผ่านศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ทำเนียบรัฐบาลเพื่อให้นายกรัฐมนตรีและผู้ที่มีอำนาจบ้านเมืองที่เกี่ยวข้องได้มีมาตรการในการควบคุมพฤติกรรมสื่อและวางแนวทางในการออกกฎหมายควบคุมเอาผิดสื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวนำเสนอเรื่องราวอันเป็นเท็จให้สังคมบิดเบือนและเกิดความขัดแย้งกันขึ้นเป็นวงกว้างสาเหตุก็มาจากการกระทำของการนำเสนอข่าวของสื่อรวมทั้งขอเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีได้ตั้งคณะทำงานเพื่อปฏิรูปการทำงานของสื่อสารมวลชนด้วยทั้งนี้กรณีที่สื่อนำเสนอข่าวอันเป็นเท็จต้องให้นายกรัฐมนตรีได้โปรดมีคำสั่งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเรียกสื่อสารมวลชนหรือเจ้าของรายการนั้นที่นำเสนอข่าวเท็จมาลงโทษตามกฎหมายและกฎระเบียบของทางราชการด้วย สอง ดำเนินการเอาผิดทั้งทางแพ่งและอาญากับสื่อสารมวลชนที่นำเสนอข่าวเท็จที่ทำให้อาจารย์น้องไนซ์และครอบครัวรวมไปถึงกลุ่มนิรมิตเทวาจุติได้รับความเสียหายรวมทั้งฟ้องร้องเจ้าของช่องผู้ที่ถือใบอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์ให้ได้รับผิดชอบตามกฎหมายด้วยพร้อมทั้งนำเสนอคำฟ้องต่อศาลขอให้เพิกถอนใบอนุญาตการประกอบกิจการสื่อต่อศาลยุติธรรมที่มีเขตอำนาจให้พิพากษาคดีดังกล่าวตามกฎหมายบ้านเมืองต่อไป สาม แถลงข้อเท็จจริงชี้แจงความคืบหน้าการดำเนินคดีทางช่องทางออนไลน์นิรมิตเทวาจุติและช่องทางอื่นๆทุกแพลตฟอร์มเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้รับทราบถึงความคืบหน้าในกรณีดังกล่าวอย่างทั่วถึงกันจึงเรียนมาเพื่อทราบทีมงานนิรมิตเทวาจุติขณะเดียวกันค่ะแอดมินสาวทั้งสองคนนะคะก็ได้ชี้แจงเรื่องของการเชื่อมจิตนะคะที่เป็นไวรัลกับท่านผู้ชมซึ่งความหมายของการเชื่อมจิตของอาจารย์น้องไนซ์นะคะเป็นวิธีการไม่ใช่คำสอนและอาจารย์น้องไนซ์ค่ะก็ไม่เคยบอกนะคะว่าการเชื่อมจิตแล้วจะไปนิพพานได้เพราะว่าอาจารย์น้องไนซ์ได้กล่าวไว้เสมอว่าเรานั้นได้ส่งกุญแจให้ท่านแล้วแต่ท่านควรที่จะไปหาวิธีการไขกุญแจด้วยตัวท่านเองเหมือนกับเรามี memory แต่ว่าต้องหาทางไขกุญแจเข้าสู่ Data เราต้องไปฝึกเองและต่อยอดเองอาจารย์น้องไนซ์สอนแค่วิปัสสนากรรมฐานและการเชื่อมจิตไม่สามารถเชื่อมได้ทุกคนเพราะว่าทุกคนต้องปฏิบัติธรรมสมาธิถึงจะสามารถเชื่อมจิตได้ซึ่งการเชื่อมจิตคือการเชื่อมจิตเทพและจิตมนุษย์โดยใช้แสงธรรมหรือแสงสีทองนั่นเองแล้วนำพามาถึงการเดินปัญญาเรียนรู้โลกุตรธรรมด้วยตัวของผู้ปฏิบัติเองซึ่งจะช่วยต่อยอดของผู้ปฏิบัติธรรมที่ติดขัดไม่สามารถไปต่อได้ได้เข้าถึงได้เร็วเพิ่มโอกาสการเรียนรู้ได้ไวขึ้นพร้อมทั้งยังบอกอีกนะคะว่าแล้วเราเนี่ยก็ได้ศึกษาว่าความหมายเดียวกันกับคำว่าเชื่อมจิตคำคำนี้เป็นการเข้าอาเนญชสมาธิแต่แอดมินสาวที่ชื่อว่านรินทร์นะคะท่านผู้ชมได้อ่านว่าอาเนยชะสมาธิค่ะและเธอนะคะได้บอกว่าถ้าให้อาจารย์น้องไนท์พูดคำว่าอาเนญชสมาธิอาจจะยากเกินไปขนาดเราพูดเองยังติดติดขัดขัดเลยท่านก็เลยใช้คำง่ายๆด้วยคำว่าเชื่อมจิตให้เราเข้าใจง่ายซึ่งในสมัยพุทธกาลก็มีการเชื่อมจิตสื่อสารกันหรือสนทนากันทางจิตโดยในพระไตรปิฎกมีการบันทึกพุทธพจน์เอาไว้ว่าพุทธองค์ใช้คำพูดว่าการเข้าอาเนญชสมาธิในคัมภีร์อธิบายว่าคำว่าอาเนญชสมาธิหมายถึงสมาธิอันสัพยุตด้วยอรหันตผลมีฌานที่สี่เป็นพื้นฐานอาจารย์บางพวกกล่าวว่ามีอรูปญาณเป็นพื้นฐานเหตุที่พระผู้มีพระภาคทรงเข้าอาเนญชสมาธิเพราะทรงประสงค์จะแสดงว่าภิกษุทั้งห้าร้อยรูปมีพระยโสชะเป็นหัวหน้ามีสัมโภคะเสมอกับพระองค์และประสงค์จะแสดงให้ปรากฏว่าภิกษุเหล่านั้นบรรลุพระอรหันตผลโดยที่ไม่ต้องส่งเปล่งวาจาในคัมภีร์ระบุชัดเจนว่าสามารถใช้จิตในภาวนาสมาธิสื่อสารหรือพูดคุยกันได้พระพุทธองค์ทรงอาเนญชสมาธิคุยกับพระอรหันต์ตลอดคืน
แล้ว เราก็ได้ศึกษาว่าคำความหมายเดียวกันกับคำว่าเชื่อมจิตเนี่ย คำคำนี้เป็นการเข้าอาเนยชสมาธิ
ษาที่อยู่ในพระไตรปิฎกเลยนะคะ
เป็นภาษา ถ้าจะให้อาจารย์น้องไนท์พูดคำว่าอาเนยชสมาธิอาจจะยากเกินไป
ค่ะ ค่ะ ขนาดเราพูดเองเรายังติดขัดเลยค่ะ
ค่ะท่านจึงใช้คำง่ายๆอะค่ะในเรื่องของว่าเชื่อมจิต
ค่ะ ค่ะ
ให้เราเข้าใจง่ายนะคะ
ถูกค่ะ
มีผู้ทรงคุณวุฒิท่านหนึ่งนะคะได้กล่าวไว้ว่า
ค่ะ
ในสมัยพุทธกาลก็มีการใช้จิตติดต่อสื่อสารกันนะคะหรือสนทนากันทางจิตโดยในพระไตรปิฎกมีการบันทึกพุทธพจน์เอาไว้พระพุทธองค์ทรงใช้คำว่าการเข้าอาเนยชสมาธินะคะ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ ค่ะ
ในคัมภีร์อธิบายว่า คำว่าอาเนยชสมาธิหมายถึงสมาธิอันสัมปยุตด้วยอรหัตผลมีฌานที่สี่เป็นพื้นฐาน อาจารย์บางพวกกล่าวว่ามีอรูปฌานเป็นพื้นฐาน เหตุที่พระผู้มีพระภาคทรงเข้าอาเนยชสมาธิ เพราะทรงประสงค์จะแสดงว่าภิกษุห้าร้อยรูปมีพระยโสชะเป็นหัวหน้านั้น มีสัมโภคะเสมอกับพระองค์ และทรงประสงค์จะแสดงให้ปรากฏว่าภิกษุเหล่านั้นบรรลุพระอรหัตผลโดยไม่ต้องทรงเปล่งพระวาจานะคะ มีวงเล็บด้วยนะคะ คุจุด อุจุด อจุด ยี่สิบสามทับหนึ่งเก้าเก้า นะคะ ในคัมภีร์ระบุชัดเจนว่าสามารถใช้จิตในภาวะสมาธิสื่อสารหรือพูดคุยกันได้นะคะ พระพุทธองค์ทรงอาเนยชสมาธิคุยกับพระอรหันต์ตลอดคืนนะคะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ เพราะว่าสมัยพุทธกาลนะคะ
ค่ะ
ก็คือเนี่ยค่ะ ไม่มี iPad ไม่มีโทรศัพท์มือถือ ไม่มีเอ่ออินเทอร์เน็ต ไม่มีการเชื่อมต่อสื่อสารกัน ก็คือเข้าใจง่ายๆคือท่านจะเชื่อมต่อกับพระภิกษุสงฆ์หลายๆพันรูปได้ยังไง และใช้วิธีการสอนยังไง เอ่อเวลาท่านอยู่ที่นึงแบบสมัยก่อนเนาะจะอยู่แบบทางไกลอย่างเงี้ย
ค่ะ
จะสื่อกันให้นัดพบกันหรือว่าสื่อสอนกันยังไง ก็อย่างเงี้ยค่ะ สื่อสอนกันทางจิตเนี่ยค่ะ
ค่ะ
หน้าที่ของอาจารย์น้องไนท์คือมาสอนวิปัสสนากรรมฐาน ไม่ให้คนมางมงาย ให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลสมาธิปัญญา ท่านเป็นเพียงผู้ชี้ทางบอกทาง เพราะสุดท้ายแล้วประโยชน์ที่ได้รับ ที่ได้จากการทำปฏิบัติ สมาธิมันไม่ได้เกิดขึ้นกับตัวของอาจารย์น้องไนท์หรือพวกเราทีมนิรมิตเทวาจุติ แต่มันเกิดขึ้นกับตัวของท่านเองนะคะ คุณต้องไปปฏิบัติต่อด้วยตนเองเท่านั้น ผลลัพธ์ที่ดีมันจะเกิดกับตัวคุณเอง ทั้งในปัจจุบันและอนาคต รวมถึงภพภูมิชาติต่อๆไปด้วย ว่าคุณจะไปที่สูงหรือลงที่ต่ำ
ค่ะ
ค่ะ
จากประเด็นนี้เองค่ะท่านผู้ชมล่าสุดทางด้านของคุณแพรรี่ไพรวัลย์นะคะก็ได้มีการออกมาสวนแรงไม่มีแผ่วนะคะว่าเชื่อมจิตอาเนญชสมาธิอาเนญชสมาธิอ่านว่าอาเนญชสมาธิเป็นเครื่องทำอยู่ของพระอรหันต์เป็นสมาธิที่ไม่หวั่นไหวด้วยกิเลสเป็นสมาธิที่แม้แต่พระอานนท์ก็ยังเข้าถึงไม่ได้วงเล็บพระอานนท์เนี่ยคือพระโสดาบันเมื่อดิฉันเห็นอีนารีสวรรค์สองตนมันอ้างว่าอาเนญชสมาธิเป็นอย่างเดียวกันกับการเชื่อมจิตของอาจารย์มันคือตลกอาจารย์มึงนี่จะเป็นอะไรคะอนาคามีสัตว์เดรัจฉานหรือพระอรหันต์มึงควรจะเลือกสักอย่างเถอะแลดูมั่วซั่วสับสนไปหมดสรุปคือพวกมึงเนี่ยก็กล่าวตู่พระธรรมอีกแล้วแล้วอีพวกที่ไปเข้าคอร์สเนี่ยรวมไปถึงอีนารีสวรรค์สองตนด้วยมึงเป็นพระอรหันต์กันตอนไหนคะถึงสามารถเข้าอาเนญชสมาธิได้ช่วยตอบดิฉันทีค่ะโกหกแล้วโกหกอีกปลอก่อนจะเป็นนารีสวรรค์มึงเป็นคนปกติให้ได้ก่อนนะคะ งานนี้ก็ท่านผู้ชมทำเอาชาวเน็ตเข้าไปคอมเมนต์กันรัวๆเลยนะคะที่ว่าหาหลักฐานแก้ต่างหาหลักฐานมัดตัวนะคะจากคอมเมนต์นี้เองค่ะทำให้คุณแพรรี่เข้าไปตอบว่าว้ายพร้อมกับอีโมจิขำค่ะและอีกคอมเมนต์นะคะที่บอกว่านารีหรอนึกว่าหุ่นยนต์ robot มากซึ่งคุณแพรรี่นะคะก็ได้เม้นตอบกลับไปว่าแรงมากพร้อมกับอีโมจิหัวเราะเช่นเคยค่ะก็เรียกได้ว่าไม่มีอะไรมาทำให้คุณแพรรี่อ่อนข้อนะคะเพราะว่าฟาดกลับหนักกว่าเดิมค่ะบอกได้เลยว่าคูณสองเลยนะคะแต่เรื่องนี้จะจบลงยังไงก็คงต้องรอติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA ไม่พลาดนำมาอัปเดตอย่างแน่นอนค่ะถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใครอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe YouTube Channel TOP DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ TOP DARA นะคะ